สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้ติ๊กจะพามานึ่งข้าวเหนียวค่ะ แต่ว่าติ๊กจะใส่นี่เลยค่ะ นี่ดอกอัญชันนะคะ อยากลองทำกินดูค่ะ พี่น้ำให้ดอกอัญชันแห้งมานะคะ ติ๊กก็เลยว่าจะลอง นึ่งข้าวเหนียวแล้วก็นี่ค่ะ ใส่ดอกอัญชันเนาะ ไปค่ะ ไปดูวิธีการทำกันค่ะ ตอนแรกเลยเราก็ต้ม น้ำดอกอัญชันก่อนนะคะ อันนี้ดอกอัญชันนี้พี่น้ำตากแห้งมาเนาะ นี่ค่ะ ก็จะใส่ต้มลงไปเลย นี่ค่ะ ก็จะใส่เยอะหน่อยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ น้ำดอกอัญชันก็เริ่มออกสีแล้วนะคะ นี่ ต้มมาได้สักพักหนึ่งแล้วค่ะ นี่ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นสีออกฟ้าๆนะคะ ฟ้าๆม่วงๆเนาะ แต่ว่าติ๊กจะเอาให้มันสีม่วงนิดนึงค่ะ นี่ติ๊กก็จะบีบน้ำมะนาวลงไปนะคะ สีเขาก็จะเข้มขึ้นนิดนึงเนาะ เป็นสีม่วงเข้มๆ อืม ควัน นี่ค่ะ ก็จะเป็นสีม่วงเข้มประมาณนี้นะคะ สักพักหนึ่งเราก็เอาลงแล้วค่ะ ค่ะ ตอนนี้ติ๊กก็จะเท น้ำ ดอกอัญชันแล้วนะคะ รองค่ะ รองเอาดอกอัญชันออกเนาะ เอากากมันออก เราก็จะเอาแต่น้ำไป แช่ข้าวเหนียวค่ะ นี่ค่ะ เราก็จะได้น้ำดอกอัญชันนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ต้องรอให้เย็นก่อนนะคะ แล้วเราก็จะเอาไปแช่กับข้าวเหนียวค่ะ ล้างข้าวเหนียวก่อนค่ะ ก่อนจะเอาข้าวเหนียวไปแช่เนาะ ก็ล้างให้สะอาดก่อนค่ะ สักสองสามรอบก่อนเนาะ นี่ค่ะ ก็เอาน้ำ อัญชันที่เราต้มมานะคะ มาแช่ให้ท่วมเลยค่ะ นี่ นี่ค่ะ แช่ไว้สักชั่วโมงครึ่ง หรือไม่ก็สองชั่วโมงค่ะ จะเอาข้าวเหนียวไปนึ่งแล้วค่ะ ตอนนี้นะคะ มาดูค่ะว่าจะออกมาสีสวยไหม <laughs> ติ๊กก็จะล้างน้ำนิดนึงเนาะ สาวๆน้ำค่ะ อยู่เมืองนอกติ๊กใช้ตะแกรงแบบนี้นะคะ นึ่งข้าวเหนียว <laughs> ตะแกรงพลาสติกแบบนี้ค่ะ นึ่งข้าวเหนียวนะคะ ค่ะ มารอดูกันค่ะ อีก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีเรามารอดูกันเนาะว่าจะออกมาหน้าตาเป็นแบบไหนนะคะ คนข้าวนิดนึงค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวเหนียวของติ๊กนะคะ ข้าวเหนียวดอกอัญชันนะคะ นี่ค่ะ สีสวยน่าทานมากค่ะ ดูค่ะ โอ้ย อืม อร่อยค่ะ <laughs> ค่ะ คลิปนี้ติ๊กก็ขอจบแค่นี้นะคะ ขอบคุณพี่ๆเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่เข้ามารับชมคลิปขอบคุณมากๆค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ